สำนักงานวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ส่งมอบโดรนดับเพลิง สนับสนุนภารกิจการดับไฟป่า ให้กับโครงการพัฒนาพื้นที่ดอยตุงค่ะ ดรวิภารัตน์ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติ เป็นประธานส่งมอบโดรนดับเพลิง พร้อมอุปกรณ์ที่ใช้ดับเพลิง ให้คณะทำงานศูนย์อำนวยการร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า ในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อบูรณาการการทำงานของหน่วยงานที่ปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า โดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติเห็นว่า ไฟป่าและหมอกควันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบในหลากหลายมิติ ทั้งด้านสภาพแวดล้อม ส่งผลกระทบโดยตรงทำให้เกิดฝุ่นควันจากการเผาไหม้ ความร้อนที่เพิ่มสูงขึ้น ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ผลกระทบด้านเศรษฐกิจที่ภาครัฐต้องนำเม็ดเงินมาใช้ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหา และความเสี่ยงต่อชีวิตของผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่า ด้านนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ เปิดเผยว่าสมาคมมีหน้าที่ช่วยเหลือสนับสนุน และส่งเสริมการปฏิบัติงานให้กับคณะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ทั้งการอบรมเจ้าหน้าที่โครงการ เพื่อให้มีความพร้อมในการใช้โดรน ไม่ว่าจะเป็นการใช้โดรนบินสำรวจ หรือการใช้เพื่อการดับเพลิง รวมไปถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับการปฏิบัติภารกิจดังกล่าว ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับเรานำโดรนมาไว้สนับสนุนที่ บริเวณหน่วยดับเพลิงดอยตุงเนี่ยอยู่ที่จำนวนสี่ลำด้วยกันนะครับซึ่งก็จะเป็นโดรนสำรวจเพื่อเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็อีกสามลำก็จะเป็นโดรนที่สามารถบรรทุกสารดับเพลิงไปเพื่อระงับ นะครับหรือป้องกันก่อนที่จะเกิดเพลิงลุกลามไปให้มากนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ความร่วมมือนะครับและ ได้มีการนำไปใช้และประสบความสำเร็จพอสมควรครับ
ที่โครงการพัฒนาดอยตุงนะคะโครงการร้อยใจรักถือว่าเป็นวาระแรกที่ได้มี การใช้โดรนเพื่อการบรรเทาสาธารณภัยหรือไฟป่าที่เป็นการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะก่อนหน้านี้ในพื้นที่โครงการไม่ได้มีการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวทางวชมาให้การสนับสนุนตามโจทย์ความต้องการของพื้นที่นะคะก็ทำให้เห็นว่าในส่วนของเทคโนโลยีครั้งนี้เนี่ย นอกเหนือจากการมีตัวโดรนเพื่อการบรรเทาสาธารณภัยไฟป่ายังมีในเรื่องของเทคนิควิธีที่ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับท่านได้ให้ความรู้นะคะในการที่จะบังคับโดรน จัดทำมีเป็นศูนย์หรือว่าสถานีควบคุมนะคะการนำโดรนเข้าสู่พื้นที่